เส้น ออกจากบ้านเหล่าเสือโก้นะครับ เป็นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เสร็จแล้วก็มีผู้ประสบอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ ก็ฝากหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าถนนตัวนี้คุณทำแบบ ทำให้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ฝากไว้ที่ผู้รับผิดชอบถนนเส้นนี้นะครับ ที่สำนักข่าวอิสระ นะครับ ก็มาตรวจสอบแล้วถนนเส้นนี้ก็เปิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ ครับผมก็ฝากหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องนะครับ ที่ ดูแลถนนเส้นนี้นะครับ เพราะว่าเป็นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อที่ทำเกิดก่อให้อันตรายนะครับผม ถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างเส้นออกจากเหล่าเสือโก้กนะครับ บ้านเหล่าเสือโก้กที่จะไปตำบลพลเมืองนะครับ ไปตำบลพลเมืองก็จะไปบ้านเทพา นะครับออกเทพานะครับ ก็เขาจะเอา หญ้านะครับหญ้ามาถมไว้ เอาหญ้ามาถมไว้เพื่อ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์ นะครับ เป็นหลุมบ่อลึกมากนะครับ ซึ่งน้องเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เจออุบัติเหตุ ตรงหลุมบ่อตรงนี้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ อาการสาหัสมากนะครับ ฝากหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องครับ ถนนเส้นนี้ครับ ออกจาก บ้านเหล่าเสือโก้กที่จะไปเส้น บ้าน พลเมืองนะครับ ออกเส้นพลเมืองแล้วก็ไปธรรมละหนองมะแซวนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ช่วยดูแลรับผิดชอบความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ จากสำนักข่าวอิสระ เยียวข่าว FIO รายงานครับ